สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน คลิปนี้มัดรวมกันก็จะมีหลวงพี่แขก อาจารย์สายธาร แล้วก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์รวมถึงอาจารย์โยเจ้าของช่องดอลลาร์พารวยด้วยนะคะเอาสี่อาจารย์สี่สำนักมัดรวมกัน อาจารย์ท่านไหนเข้าบ้างก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดไม่ได้แตกทั้งหมดนะคะ แอดก็จะพามาดูแตกแล้วเรียกว่าหลุดแล้วยิ่งต้องตาม โดยทั่วไปแล้วหลุดแล้วยิ่งจะต้องตามนะคะ หลุดแล้วมักจะมากับตัวเลข ที่เคยแม่นยังไงก็แม่นอยู่ดีนะคะ ลองพิจารณาดู เข้ามาแล้วก็มีคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงสูงเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าดาวเอามาดูกันเลยนะคะ หลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมานะคะ หลวงพี่แขกให้ไว้เลข 8 กับเลข 2 8 กับ 2 ผลรางวัลมาที่ 677 และ 16 ไม่เข้านะคะ หลุดไป ไม่เป็นไรมาตามของใหม่เลยนะคะ ลาวพัฒนา 27 ตุลาปี 68 หลวงพี่แขกให้ไว้เลข 7 กับเลข 6 วิ่งรูด 7 7 กับ 6 ชอบไหมคะ จับคู่ให้น้อยหางนะคะ 6 7 8 7 8 4 และ 8 0 3 ตัว 2 ชุด 0 6 7 และ 4 6 7 3 4 ตัว 8 0 6 7 เอาไปวินเอานะคะ ตัวเลขต้องไปวินงวดก่อนนั้นวินแตก 4 ตัวนะคะ ถ้าแบบนี้คือเน้น 6 7 นะคะ ถ้าแบบนี้คือเน้น 6 7 เพราะว่าจับ 6 7 ทั้งหมดเลย 6 7 และล่าง 80 แบบนี้ต้องลองพิจารณาดูชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเอง ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดเอาแคปหน้าจอไว้ได้เลย ก่อนหน้านี้ 4 ตัวแตกอย่าลืมนะคะ หลวงพี่แขกเอาแคปหน้าจอหรือยังคะ มาตามต่ออาจารย์สายธาร อาจารย์สายธารงวดที่ผ่านมาให้เลข 3 กับเลข 2 3 กับ 2 แปลว่าหลุดไปไม่เป็นไรมาตามของใหม่ งวดก่อนเข้า 4 ตัวแตกนะคะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเลข 6 กับเลข 7 ลาวพัฒนา 27 ตุลาปี 68 อาจารย์สายธารวิ่งกับรูด 6 กับ 7 จับคู่ให้ 67 80 84 และ 87 3 ตัว 067 และ 467 4 ตัว 8067 เอาไปวินเอานะคะ จับคู่แบบนี้เน้นไปที่ 67 นะคะ เน้นไปที่ 67 ตรงๆ เราไป มี 4 ตัวเราก็ไปวินเอานะคะคำว่าวินบางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็คือกลับไปกลับมาประมาณนั้นล่ะค่ะ เลขทั้ง 4 ตัว เอาแคปหน้าจอนะคะ ชอบก็ลองติดไว้ ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก กด เขาเรียกว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาตัวเลขลงจะได้ไม่พลาด เอามาดูอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ งวดที่ผ่านมาให้เลข 2 กับเลข 1 เข้าไปที่เลข 1 คือ 16 ล่าง แต่ผลรางวัล ให้ไว้ 14 แต่ผลรางวัลมา 16 นะคะ เข้าไปที่เลข 1 ล่างวิ่งกับรูด มาดูของใหม่ลาวพัฒนา 27 ตุลาปี 68 อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ให้วิ่งกับรูดนะคะ เลข 1 กับเลข 0 1 กับ 0 นะคะ จับคู่ให้ 3 ตัว 3 ชุด 715 016 และ 789 4 ตัว 5016 เอาไปวินเอานะคะ 5016 2 ตัวก็จะมี 15 16 89 70 และ 05 15 16 89 70 และ 05 นะคะ เอาชอบก็ติดไว้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แอดก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ เพราะว่าซื้อยามาทานเอานะคะ เพราะว่าซื้อยามากินเอา ไปหาหมอก็เบื่อมาก ได้ยามาเยอะ แอดก็ไม่ค่อยชอบกินยาด้วย เอามาดูต่อของอาจารย์โยนะคะ อาจารย์โยเจ้าของช่องดอลลาร์พารวยนะคะ อาจารย์โย ลาวพัฒนาของเก่าให้ไว้เลข 7 กับเลข 4 7 กับ 4 นะคะ ผลรางวัลมาที่ 677 และ 16 ล่าง เข้าไปวิ่งรูดเลข 7 บน 77 แล้วก็จับคู่ให้ 77 ด้วยนะคะ เอาเข้าไปที่เลขวิ่งรูด 7 แล้วก็จับคู่ให้ 77 จริงๆแล้วจับคู่ให้ 741 นะคะ เอามา 16 จับให้ 4114 ไม่เป็นไร มาตามของใหม่นะคะ ของใหม่ลาวพัฒนาอาจารย์โย 27 ตุลาปี 68 ให้วิ่งกับรูดเลข 3 กับเลข 0 3 กับ 0 จับคู่ให้ 37 38 39 30 07 08 09 และ 00 4 ตัวคือ 2 ชุด 30 38 90 08 3 ตัว 008 และ 038 ชอบไหมคะอ้าวแคปหน้าจอได้เลย ลองเอาตัวเลข เขาเรียกว่าเก็บสถิติไว้นะคะว่าอาจารย์ท่านไหนเข้าบ่อยเข้าดี หรือว่าแต่ละงวดนะคะ มีสถิติย่อม จะได้ตัวเลขเขาเรียกว่า จับคู่ชนแบบไหน กับอาจารย์ท่านไหนตัวเลขเข้ากันก็เอาไปลองจับคู่ชนดูถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จับคู่ให้ ท่านใดมีความเห็นว่าตัวเลขของใครเข้าดีก็ทักทายเข้ามาได้ใต้เมนต์อยากให้แอดลงอาจารย์ท่านไหนให้ก็แจ้งทักบอกได้ใต้เมนต์นะคะ เอาคลิปนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์โยอาจารย์ยอดบุรีรัมย์อาจารย์สายธารและหลวงพี่แขกมากๆ ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะ แอดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชครับโชครับทรัพย์นะคะ ขอให้มีเฮไปพร้อมๆกันเวลา สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมนะคะ จะอาจารย์ท่านอื่นๆก็ยังรออยู่แอดยังลงให้ไม่หมดติดตามชุดถัดไปอาจารย์ถัดไปแล้วก็ มีสายด่วนอีกต่างหากนะคะ อย่าลืมรัฐบาลไทยตอนนี้ใกล้โค้งสุดท้ายมาแล้วเริ่มทยอยฟันหางเดียวเข้ามาแล้ว มีแต่เลขเด็ดๆทั้งนั้นเลยติดตามรอไว้นะคะ คลิปนี้แอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ